มีข่าวดีมาบอก มีข่าวดีมาบอก ร้านเกษตรส้มเสี้ยวร่วมกับบริษัทแพทติ้งแอกจำกัดตราเครื่องบินเจ็ตจัดงานตราเจ็ตคลินิกรักพืชบริการให้ความรู้ด้านการใส่ปุ๋ยใช้ยาที่ถูกวิธีแก้ปัญหาโรคพืชและแมลงภายในงานมีบริการตรวจวัดดินวัดน้ำฟรีพร้อมทั้งสินค้าตราเครื่องบินเจ็ตราคาพิเศษสุดพร้อมของแจกของแถมมากมายอย่าลืมอย่าลืมอย่าพลาดอย่าพลาดโอกาสดีๆในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วเราพบกันนะครับ
สบายดีกันหรือเปล่า สบายดีกันหรือเปล่าไม่เจอกันนานคิดถึงเหลือเกินวันนี้เป็นไงสบายดีกันหรือเปล่า